สาวจันจะเล่าให้ฟังนะทุกคน ว่า ทำไม ชีวิตของเราที่อยู่ใน ต่างประเทศเนี่ย ถึงได้ แต่ละคนน่ะแตกต่างกันเนาะมันอยู่ในการเลือกใช้ชีวิต มันอยู่ในการเลือกใช้ชีวิตของแต่ละคนว่าเราจะอยู่ ดำรงชีวิตแบบไหน จะโทษนู่นโทษนี้น่ะ มันเป็นการเขาเรียกว่า เสแสร้งเพื่อเอาตัวรอดแต่ในการที่เราเลือกที่จะ มีเงินมีงานทำหรือ สามีให้เราส่งเงินไปบ้านหรือโอนเงินให้เราเข้าไป มันมีหลายวิถีทางจริงๆนะไม่ใช่ว่าไปเกมโกงอะไรเขานะทุกคนไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไปเกมโกงอะไรใครเขา คือมันมีวิธีเนี่ย มันมีวิธีที่เราจะตัดสินใจว่า ชีวิตเราต้องขึ้นอยู่กับใครเหรอ ถ้าเราอยากมีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยโดยที่ว่า เราไม่ต้องพึ่งสามีเนี่ย เราก็ต้องออกไปหางานทำถูกไหม เราก็ต้องออกไปหางานทำแต่ถ้าเกิดสามีบอกว่าฉันไม่ให้เธอทำงาน เธอยังไม่พร้อมที่จะทำงาน เราก็ต้องทำอย่างอื่นที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่พร้อมที่ทำงานมันมีอีก โอ้ เวทสามีกลับมา สามีกลับมาแล้ว โอเค โอเค โอเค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 
You got your sweater on. It's cold, dude.
สามีกลับมา สามีกลับมาแล้วโอ้ยดีใจสวัสดีครับ YouTube แล้ว สวัสดีครับ YouTube
อ๋อสวัสดีครับ
นั่นแหละล้างจานก่อน ไปหาป้าเลยโอ้ยพูดถึงไหน ก็คือสามีบอกว่า เราไม่พร้อมที่จะทำงาน เราไม่พร้อมที่จะทำงานลูกอย่างงู้นอย่างนี้คือหลายเหตุหลาย อย่างที่มันจะ นั่นเราเนาะคือ มันอยู่ที่เราเลือกจริงๆนะ บางคนก็เลือก เลิกกันไปเลย เลิกกันไปเลยเพื่อที่ชีวิตจะดีกว่าอันนี้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเลือกได้เลิกกันไปเลย แล้วเราจะได้มีชีวิตที่ดีกว่าแต่ถ้าเกิดเลิกและชีวิตไม่ดีกว่าก็ไม่สนับสนุน เราเลือกแบบไหนล่ะ อยู่ที่เราเลือกก่อนอันดับแรกนะเราเลือกแบบไหนถ้าเราเลือกผิดนะเราจะยอมจมปักอยู่กับความผิดเหรอ มันไม่ใช่นะ มันเลือกใหม่ได้ ถ้าอยู่บอกทำใจไม่ได้ ถ้าเลือกใหม่กลัวแย่กว่าเดิม มันก็อยู่ที่เราเลือก มันก็อยู่ที่เราเลือก ถ้าเราทำให้ตัวเอง มีคุณค่าก็คือว่า ในเมื่อเธอไม่พร้อมที่จะ ให้เงินฉัน ฉันก็จะหาทางเพื่อที่จะให้ ได้เงินให้ได้ เพื่อที่จะไปส่งแม่ส่งลูก ส่ง อะไรก็แล้วแต่ ฉันต้องหาทาง หาทางหาเงิน เดี๋ยวนี้ขายของออนไลน์มีเยอะแยะ หรือ เขาเห็นความ มัธยัสถ์หรือเขาเห็นความขยันของเรานะ ผู้ชายคนไหนก็ อดไม่ได้หรอก ไม่ได้ที่จะ ให้เงินเราส่งเสียทางบ้านเรา แต่จะส่งเท่าไหร่นั้นนะมันรับประกันไม่ได้หรอกแต่มันก็ต้องแบบ คนเราอ่ะเนาะ เขาให้น่ะ อยู่ที่ว่าเราอ่ะขี้เกียจหรือเปล่า ถ้าเราไม่ขี้เกียจนะ ร้อยทั้งร้อยแหละ ผู้ชายเขาให้ ผู้ชายก็ช่วยเหลือเรา เพราะว่าในการที่เขาจะเลือกเมียหรือเลือกคนที่ใช่เนี่ย มันไม่ได้มีง่ายๆนะ มันไม่ได้มีง่ายๆ สาวจันจะไม่ยกในเคสของสาวจันนะ เพราะว่าสาวจันเลือกถูกและตัดสินใจถูกเนาะในการที่ ในการที่เลือกชีวิต ก็คือในฐานะที่เราแบบ เราต้องมีหน้าที่รับผิดชอบใคร เราก็ต้องบอกเลย ถ้าผู้ชายคนนั้นรับผิดชอบให้เราไม่ได้ หรือช่วยเหลือเราไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเราจะพึ่งพานะ มันต้องมีทางออกให้เราบ้าง ถ้ามีทางออกให้เราก็คือ หรือยอมให้เราไปทำงาน หรือทำงานสามีทำงานเพิ่มมากขึ้น หรือสามี มีความสามารถมากขึ้นเพื่อที่จะเลี้ยงดูเรา ไม่ใช่ว่าเรามาเป็นภาระนะ ในการที่เราไปอยู่กับเขาหรือเป็นผัวเมียกันเนี่ย เราก็เพิ่มความสุขหรือเพิ่มศักยภาพให้เขาด้วยนะ ให้เราด้วยให้เขาด้วย ได้ทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ว่าถ้าผู้ชายคนนั้นบอกว่ามีฉันแล้ว มีเธอแล้วจะต้องมาเป็นภาระฉัน ไม่เอา ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ เราต้อง มีสิทธิ์เลือกได้ มีพี่คนหนึ่งเนาะ เขามาอยู่ต่างประเทศนะ ได้คุยกันนี่แหละ มีบ้านใหญ่โต มีเงินมีทอง ในความสามารถของเขา ซึ่งผู้ชายคนที่เขาเลือกน่ะ ไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้ พี่เขาเลิกค่ะ เพราะว่ามันกัก เขาเรียกว่าต้าน ความหวังหรือต้านหนทางของคนที่เขามีความรู้ ผู้หญิง เป็นคนอีสานเป็นคนอุดร ผู้หญิงเขามีความรู้พูดภาษาอังกฤษเป็นเรียนไปหาเรียนหาอะไรจนพูดภาษาอังกฤษเก่ง แล้วก็ผู้ชายคนนี้ ไม่ให้เขาทำนู่นไม่ให้เขาทำนี่แต่ว่าผลประโยชน์ไม่มีให้เขาไง ไม่มีเงินอะไรให้เขา คือแบบห้ามห้ามห้ามกลัวว่าจะต้องไปมีผัวอื่นคนนู้นคนนี้ แต่คุณกันในการที่คุณห้ามเราไปมีสามีคนอื่น คุณให้อะไรกับเขาบ้าง เขาต้องมีความรับผิดชอบเขาต้องส่งลูกเรียนที่อีสานส่งแม่ส่งพ่อใช่ไหม ในเมื่อคุณมาปิดทางเจริญรุ่งเรืองการทำมาหากิน ของเราแล้วเนี่ยเราก็เลิกค่ะ พี่เขาบอกฉันเลิกค่ะฉันไปหาคนใหม่ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ คือผู้ชายคนนี้ใช้ไม่ได้ คนเดิมใช้ไม่ได้พอแกมาแต่งงานกับผู้ชายคนที่แบบ เปิดโอกาสและสอนการเรียนรู้เกี่ยวกับขายบ้านซื้อบ้านซื้อที่แกไปเรียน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  เรียนจนว่า พูดภาษาอังกฤษได้อะเรียนจนว่าแบบ เรียนรู้อะ ว่าจะต้องทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆ จะต้องทำยังไง พูดยังไงอะไรยังไงแกไปเรียนค่ะแกไปเรียนพวกแกบอกว่าการต่อสู้กับชีวิตเนี่ย มันก็ลำบากเหมือนกันลำบากความคิดของตัวเองแล้วก็รวมกับความคิดของคนอื่นที่ต้านเราด้วยอะไรแบบนี้น่ะ แต่แกบอกว่าแต่ถ้าให้อยู่กับคนเดิมที่แบบ กักหนทางของเราทุกอย่างซึ่งศักยภาพของเรามันมีมากกว่านั้น แล้วความคิดแบบลบอะว่าเราจะต้องไปหาผู้ชายหรือนู่นนี่นั่นหรือว่าเราก็ไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรเนาะคือในการที่ห่วงก้างในการที่แบบ ไม่ให้เราเจริญคือแบบว่า คือใช้ไม่ได้อะผู้ชายที่ใช้ไม่ได้อะ ในเมื่อไม่ให้เราทำงานคุณก็ต้องมีเงินให้เราไหมล่ะ มีเงินให้เราส่งเสียไหม วัฒนธรรมของเรามันคนละอย่าง อย่างเราเลี้ยงหมาเนี่ยเรายังให้หมาเรากินของดีๆยังให้หมาพาหมาไปเดินยังปล่อยให้หมาวิ่งยังปล่อยให้หมาไปคบเพื่อนคบฝูง ไม่สบายก็ถามไปหาหมอทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหม การที่เราแบบ อยู่กับใครแต่ว่าความคิดคุณต้องแบบว่า แบบ มันใช่ด้วยนะในการที่คุณ จะเปลี่ยนชีวิตใหม่เนี่ยไม่ใช่คุณทำเพื่อเอาชนะเขานะไม่ได้อย่างนั้น มันใช้ความโกรธความโมโหเอาชนะกันเราต้องมีศักยภาพจริงๆ ซึ่งผู้ชายคนนี้ ดักทางทุกอย่างไม่ให้ความเจริญรุ่งเรืองเรารู้ว่าเราไปได้เรารู้ว่าทำได้อะเราต้องทำเลยเราจะมาจมดักดานกับผู้ชายคนที่ไม่มีค่าผู้ชายคนที่แบบเห็นแก่ได้ไม่เอาค่ะ พี่แกบอกเลยนะ แล้วมีเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่โอไฮโอไม่ขอเอ่ยนามนะ แกหาหนทางทุกอย่างเพื่อที่จะ เพิ่งมาด้วยเพิ่งมาจากไทยด้วย เพิ่งมาจากไทยยังได้ไม่ถึงปี ได้ไม่ถึงปีก็ จัดการ ทำนู่นทำนี่บ้านแกมีสวนมีนามีสวนมีไร่เนาะเป็นเนื้อที่แกก็หาทางหาปฏิบัติผัวนู่นนี่นั่นก็คือความบกพร่องไม่มีอ่ะ ไม่มีความเอาใจใส่ผัวนี่ไม่มี ก็คือแกบอกว่าแกมาที่นี่น่ะนอกจากมาดูแลยามเฒ่ายามแก่แล้วฉันก็ต้องหางานหาการทำเพื่อที่ฉันจะส่งลูกฉันอยู่ที่บ้านนอกอีสาน สระแก้วอยู่สระแก้วจะไม่ขอบอกว่าชื่ออะไรนะ เดี๋ยวสาวจันก็จะไปทำงานแล้วเนี่ย ผัวเห็นการปฏิบัติงานของเรานะว่าเราไม่บกพร่องเรื่องงานเรื่องการเรานี่นะ โอนให้เลยค่ะ100,000 เหรียญค่ะในธนาคารค่ะ แกดีใจ แกก็ยังไม่หยุดแกก็ยังที่จะ ปฏิบัติสามีอีก ปฏิบัติสามีอีกอย่าลืมว่าการที่โอนเงินให้เข้าไปน่ะเป็นเศษเงินของคนรวย เป็นเศษเงินนะแสนเหรียญนะมันไม่เยอะนะมันไม่ได้เยอะนะสำหรับคนรวยนะ แต่ในการที่เราจะต้องมีความเอาใจใส่ทะเยอทะยานไม่หยุดยั้งเนี่ย เราจะทำต่อไปไม่ใช่เสแสร้งเราคือนิสัยเราจริงๆยังไม่ต้องหยุดปฏิบัติเขายังจะต้องหางานหาการทำเพื่อที่จะขายออนไลน์เอ่ยอะไรเอ่ยคือแบบหาเงินไม่ปิดกั้นเราอะ ผู้ชายคนนี้ไม่ปิดกั้น ไม่ปิดกั้นเพราะว่าในการที่ไปปิดกั้น เขาเนี่ยแกก็บอกว่าแกก็คงไม่ไหวอ่ะถ้าไปปิดกั้น แกก็คงจะเลิกอ่ะคงไม่ใช่ให้เงินเท่าไหร่ก็ไม่เอาไม่อึดอัด แต่ทีนี้แกไม่ปิดกั้นแกบอกว่าอยากทำอะไรก็ทำตามสบายดูแลกันไป ดูแลกันไปมันก็เลยแบบทำให้บ้านเขาสะอาดทำให้สวนเขาสะอาดดูแล สามีอย่างดี โอนเข้าไป100,000 เหรียญเลยค่ะคุยกันเมื่อวานนี้ โอ้สุดยอดแล้วเขาก็มาโทรถามสาวจันว่าขายออนไลน์ยังไงอะไรยังไง ก็บอกเข้าไปเรามีความจริงใจบอกเข้าไปในการที่เขาเชื่อเราเนาะเราก็บอกทั้งด้านเสียด้านดีแหละ บอกเข้าไป แต่ก็ไม่หยุดที่พยายามไม่หยุดที่จะหัดขับรถ ไม่หยุดที่ทะเยอทะยานว่าถ้า ไม่มีใครช่วยเขาแล้วเขา จะมาช่วยนอกจากเราถ้าเราหัดขับรถหัดไปโรงเรียนหัดเรียนหนังสือ โอ๊ย ไม่มีทางตัน เขาก็บอกเหตุผล เนาะเหตุผลสามีว่าถ้าเธอเป็นอะไรไปถ้าคนที่ช่วยเหลือฉันที่อยู่ใกล้ที่สุดคือฉันฉันต้องช่วยเหลือเธอให้ได้ฉันจะหัดขับรถโอ้ยผู้ชายเห็นการพยายามแบบนั้น โอนเงินให้เลยค่ะบอกเลยว่าอยู่ที่เรา มีพี่คนหนึ่งนะ ถ้าเราพูดเหตุผลแบบนี้แล้วหยุดแบบนี้แล้วก็ยังกีดกันเราอีกกูเลิกว่าสั้น <laughs> สะใจมากคุยกูเลิกกูเลิก รวยก็ไม่รวยแถมยังแบบ ความคิดไม่ดีอีก แต่ตอนนี้ทุกคนก็ได้ดิบได้ดีก็คือ ใช้ความเป็นจริงของมนุษย์แล้วก็โชว์ให้เขาเห็นว่าศักยภาพเรามีจริงๆด้วยนะโอเคคลิปต่อไปมีเยอะเพื่อนสาวจันมีเยอะมากเลยค่ะโอเคเจอกันใหม่สาวจันจะไปทำงานขายพิซซ่าก่อนนะคะสวัสดีค่ะ